สบายดีสบายดีพี่น้องมาพบกันอีกแล้วเนาะหลังจากที่ว่าเฮามาแต่วัดไหว้พระขอพรเนาะพี่น้อง นอนเว้นตื่นขึ้นมาแล้วก็สะออนมาส่วนนั้นเด้อพี่น้องมื้อนี้ส่วนตำเมียงเด้อมัน <laughs> บ่แม่นตำกระปุ้นหรือว่าตำบักหุ่งเนาะพี่น้องตำเมียง ส่วนสะออนน่ะเพิ่นไปซื้อเครื่องอยู่เนาะ เสียงอยู่เนาะจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเรือนเขาเจ้า ซอยไม้อิหยังเขาเจ้าเนาะพี่น้อง มาสะแหละสิมาซอยหัวสิงไคซอยข่าถาเนาะ ตามสะออนมาเนาะพี่น้อง ไป มาพี่น้อง สะออดมาพอดี
ตามเราเยี่ยมเยียบการโทรอาจารย์ก่อน
ซอยซอยซอยคาได้อพี่น้องนี่ เพื่อนเฮามีคาได้อเพื่อนเฮา ไว้บ่มีคามาเอาได้อน้ำตอแหล เฮามีคาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คากับอยากแก้น้ำเลยเด้อพี่น้อง
เรียกว่าส่งอาจารย์กันได้อจ้ะ
เฮ็ดเลยสอนต้องเฮ็ดเวียกบ้าน สิส่งอาจารย์พี่น้อง เรียนออนไลน์เด้อพี่น้อง อืม
บ้านบ้านว่ะ
ซอยค่ะ ซอยซอยแล้วก็ไปตำให้มันมุนๆเนาะพี่น้อง กินกับถั่วแฮ่หรือว่าใบมะยมเนาะพี่น้อง ค่อยมีแบบมักมี่ ก็เอามากินกับก็ได้ กินกับเมียง ตำเมียงเด้อพี่น้อง เสียงน้อยแหน่จักหน่อยเนาะเขาเจ้า เฮ็ดเวียกในเรือนเนาะพี่น้อง ในเรือนเขาเจ้าเนาะบ่แม่นเรือนเฮาเรือนใกล้กันเด้อพี่น้อง อืม ซอยข่า ถ้ามีตัวดินสองถุงเนาะพี่ มื้อนี้เมียป๊อกไปนำควายเด้อ สแลอยู่เรือนผู้เดียวสะอ่อนมา ส่วนตำเมียงเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเมียงเพิ่นชวนสะแลแต่มื้อวานนี้พุ่นล่ะ อืม นี่เนาะพี่น้องซอยเรียบร้อยอันนี้แม่นข่าเนาะอันนี้แม่นหัวสิงไคเนาะสะแลสิมาตำให้มันมุนๆเนาะพี่น้องส่วนสะอ่อนน่ะเพิ่นเฮ็ด เวียกบ้านเพิ่นอยู่พี่น้อง <laughs> เรียนออนไลน์สะแลสิเฮ็ดท่าเนาะ ใส่ขาตั้งกล้องให้เด้อพี่น้อง ใส่พริกแห้งคือเก่า รุ่นนี้กินแล้วเผ็ดเด้อพี่น้อง อืมแม่ยายป๊อกไปนำควายทันละมาซ้ำ อยู่กับสะอ่อนสองคน สะอ่อนอยู่หน้าบ้าน นั่งเฮ็ดเวียกบ้านไปอยู่ ตำบักพริกให้มันมุนๆ แป้งนัวพี่น้อง น้ำตาล ใส่ถั่วดินลงพอตำถั่วดินก่อนให้มันหมุนเนาะพี่น้องถ้าตำน้องยันในถั่วดินบ่หมุน แล้วจังห้าเอาจังเอาขาหัวสิงไคลงตำเทื่อละน้อย ใส่ไปเลยสองถุง หลังจากที่เราตำถั่วดินแล้วๆพี่น้องเอา เราสิตำอันข่าก่อนเนาะ ตำเทื่อละน้อยพี่น้องตำเทื่อหลายมันนานแหลก นี่ ตำข่าก่อน ถั่วดินหลายเลยพี่น้อง ใส่ถั่วดินหลายหลาย หัวจิงไคลงพี่น้อง นี่ ใส่แห้งแค้นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> เผื่อมันสิแหลก เผื่อมันสิแหลกบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่เนาะพี่น้องแหลกเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ ปลาแดกปลาแดกใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ตำดูโพด อืม จ้ะ ใส่มะกอกพร้อมนะพี่น้อง เหนียวเด้อพี่น้องเอ้ยมัน <laughs> ถั่วดินเหนียวถั่วดินแน่ ดินมนคักปนกันอีกกับขากับหัวจิงไก่ ติดโคกติดสากเลยเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีหมักเลนเนาะพี่น้อง เพื่อนสแลหมักเลนเบิดพี่น้องก็บ่ได้ ก็เลยบ่ได้ใส่เพราะมีก็ใส่หมักเลนไปนำเนาะ นี่สไลด์ใส่เบิ่งไกลๆนี่ ตำเมียงพี่น้องว้าย แมงวัน ใส่ถาดคือเก่า นี่เนาะ มันแล้วนำถั่วดินแน่เนาะพี่น้องเฮาตำปนกันครับ พวกข่าหัวจิงไข่ พอมีหมักเลนก็ใส่หมักเลนเด้อพี่น้องมันก็แซ่บใส่มะกอกพร้อม กินกับอัน หมักถั่วแฮ่ ใบหมักยมเด้อพี่น้อง มีห้ำมีกะ ห้ำมีมาแกมพร้อม นี่ ไปลุยบัดนี้ นี่พี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อ เพื่อถ้าสะอ่อนเฮ็ด บทรายงานเพิ่นแล้วพี่น้องพอดีค่ายเครื่องน้องอิงอิงก็เฮ็ดบทรายงานคือกันได้นี่ <laughs> แต้มแล้วก็ลืบแต้มแล้วก็ลืบ อันนี้ถั่วแฮ่เนาะถั่วแฮ่เฮาก็สิแก่แล้วมันสิแก่คักแล้วพี่น้องเพราะก็อันนี้พอดีหยาเปลือกมันน่ะ กินได้อันนี้มีแตงกวาเนาะ ถ้าบ่มีแต่อัน ใบยอดอันนั้น ยอดมักยุ่มพี่น้องเพราะว่ายามนี้นะมันสิแบบ
หืม
อันนี้แน่เนาะ
กินนี่
มันบ่มียอดอ่อนหลายพี่น้องสไลด์ก็เลยไปเอา
มันเผ็ดอ่ะ
กินหมักแตง
เอา
อ่ะน้องอิงอิง สะอ่อนลุย
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้เขียนแต่อยากนอน
อ่ะแซ่บบ่น้องอิงอิงแซ่บบ่ แซ่บบ่
เผ็ด
เผ็ด <laughs> กินแตงเผ็ด อ้าวสะอ่อนเฮ็ด
อืม มันมันเผ็ดๆพี่น้องอ่ะ
เป็นได
อืม เผ็ด
ตำเมียงพี่น้อง
ผู้หญิงชัว
เพิ่นมีหมักแตง เพิ่นมีหมักแตงพุ่นน่ะเพิ่นมีหมักเลนน่ะพี่น้องตำใส่แล้ว
อืม
สะแหลน่ะบ่มีซื่อ น้องอิงอิงก็แซ่บๆคือกันเด้น้องอิงอิงน่ะ เป็นไดแหนกินแต่ในมาพี่น้องเพิ่นแหน เฮ็ดสะอ่อน นี่อืมตำเมี่ยง คุ้งตำบินมันได้กินปลาแดกพี่น้อง พี่น้อง สลัดกินตำเมี่ยง ไปซะ ไปตลาดนัดบ่
น้องก็
ไปไป ซื้อเพื่อนี่เด้อ เฮ็ด อ้ำ มันแก่แล้วมันหยำบ่แตกเนาะ <laughs> มันหยำบ่แตกมันแก่แล้ว
แบบมันอยู่หมดแหละพี่น้อง
เออกินกับใบมังยุ่มเด้อพี่น้องแต่ว่ายามนี้น่ะใบมังยุ่มบ่งามเนาะเราก็เลยบ่เอา
อืม
มันบ่มียอดออนไลน์ น้องอิงน่าจะเป็นไปขีดซอใส่หมอหน้าเพิ่นน่ะ <laughs> นี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เพื่ออยาก อร่อยปากลำบากตูด <laughs> กินกินตำอย่างนี้เขาห้องน้ำน้ำก็บ่ทันเด้อ กินไปซึมไปอ่ะ
มาเด้อจ้า
ตรงนั้น เป็นไง อีหลายอ้าววะ อ้าว เอามา อืม
เสียงก็จะอันตัดไม้นะพี่น้องมันก็เลยดังๆนะ
คือเขาแบบเงินเหมือนเขากันเขากันพี่น้อง
อู้พี่น้องซี ย่อไปสู้ๆเป็นเรื่องนี้นำบอกว่า
เนาะ
ไปปะ ไปนั่งกินหลายๆคนอย่างแสบ
ว่าเหมือนเขาจำ
พี่น้องกินอยู่สวน
เปลี่ยนมุม
ใหญ่มาอ้า
เอาเข้าเข้าเขาได้บ่ เอามา อันนี้ฝุ่นพี่น้องฝุ่นขี้งอขี้ขวด
จะครีมเขามา
มาเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อลุยเด้อเด้อ ลุยกันมา
กินรู้โมเบล หลอกลวงจะหลอกลวงข่อยอาเสียบอ่ะอ่ะอ่ะอาเสียบสครีม สครีมในติ๊กต็อก
จะรอก็หวังขอ
เอาแม่นทนละ ว่า
อ้าว
บ่อาบน้ำซ้ำมืออีหยังสักอย่างเลยแหละ
งับว่ากำมือกับง่ามมือเก่าอ่ะ
อ่ะอาเสียบอ่ะคนละว้าย กูตลกอีกแหละ
ท่านหน่อยมาไหมท่านหน่อย
นั่นนั่น
อยากเป็นยังไงลูก อืม
มาน้ำทั้งคืนไปไง
หืมอืม
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนะ
ใครตาม
มามาเสียกูเด้อ
อืม
เรื่องอ่อนกับเรื่องแก่มาอันเดียวกัน
เอาอยู่แล้ว
เรื่องช้าหมดได้เท่ากันหน่อย อ่อนกับส่งเรื่องมาด้วย
อืมทางนี้ มาแต่สีส้ม
สามเรื่องหมดเด้อมาเนี่ย
คนบ่คือหมูมีสีเหลืองน่ะออก
เอาไม่เอง ไปขีดมิกสนาวันนั้นเนาะ
มาเด้อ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  แซ่บบ่เฮีย
แซ่บอยู่นะ
มาอีกจ้าหะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ไปว่าบ่แซ่บกินก่อนเลย
เป็นกัดไปอ่ะ มันกัดมันแตงไปจ้ะ
น่าสงสารเนาะ
หนาต้อง
ดัดฟันแล้วสแลเอาออกมาเรียบร้อย
เอาออกเรียบร้อยพี่น้อง สมัครนะเบ้ย
บอกแล้วแหละนะกินบ่สวง
หัว แบบมันหยามมาเต็มที่เลยพี่น้อง
เรียกปลาน้ำหน่อยนะ
อยากสวยต้องอดทนเศร้าอยู่สวยแหละ
ได้ใบมังยุ่มเด้อ เอาไม่อยากเอากัน
มันอยู่สูง
อย่างนั้นเลยเอาน้ำหน่อยนะ
ให้เธอได้วะด้วย
อือหือ
หัว
สวนผัก จ้ะ
สวนผักมันยังน้อยเด้อพี่น้องปลูกมาอีกละ
สงสัยผักสลัดเกาะบ่จะระปลูก
มาผีบ่โอ้มากินอยู่เด้อ เอาไปกินมาอ่ะ
ฉันรอกินแล้ว
กินน่ะกินน่ะมาให้เพื่อนแท้
เฮ้ยน้ำบ่
มาเด้อตำเมียง
น้ำบ่อาบซ้ำมือคอเป็นแฟนจะได้บ่เสียบอ่ะ
ตำเมียงเด้อ
เออนำอาซ้ำมือเขาเป็นแฟนจะได้บ่อ่ะอ่ะเสียบอ่ะสักที
โสดอ่ะ
บ่นำอาซ้ำมือเขาเป็นแฟนเจ้าได้บ่อ่ะอ่ะอ่ะเสียบอ่ะคนละ นางครีม
นับไปลูกนับไป แล้วลงไป
แซ่บก็ผู้บ่าวแล้วเรากับผู้สาวดังแมปนี่แหละ
โอ้ยจะต้องเอาหมกเมียงตัวแห้งแต่มือนั่นพุ่นบ่
ให้มาได้
ตัวแห้งเจ้าได้นี่นะ
บ่แห้ง
มัน
ก็แม่นแล้ว
แม่เขาอ่อนได้มา
แห่โอ้เก็บแต่สิบ
คือเป็นของน้ำข่อยข่อยได้เงิน
ไปเบิ่งเบิ่งคนบ่บ่าย
ยุบอีกแล้วเกียว
หน้าก้อนทุกคนมา
ยุบอาจารย์มักแตงสวนด้วย
ลงแต่งสวนดู
อืม เสียวครีมหอม โบย
นี่พี่น้อง หยอกยุ่ม
มันยำได้บ่เด้อ
มึงเอิญไปท้าแขก
ไม่ยันหน่อยห้ามา
มึงเอิญไปท้าแขก
เว้ยนะ
เป็นที่สามหรือที่สี่
โตเป็นตะแห้ง
เก้าพันเนี่ย
เก้าพัน
หาทุกอย่างสามพันเขาไปแล้วเอาไปเก้าพันหัว
อืม
ทุกอย่างที่พันกับว่าไง
ทุกอย่างสามพันเป็นยั่วมาช่างโคกไงข้างหน้า
อืมเสียดายด้วย
อืม
อืมจะอิงหน่อยอะ
เสียดายด้วยแห้งแล้ว
อิงจะมากน้ำจ้ะอ่ะ
ล้างมีดแล้วเนาะล้างเอาน้ำไม่แน่
เอามังเอามังแตงแน่
เอาไหมเอาไหม
เอาน้ำไม่แน่หาเงิน
นี่จะได้มังนี่เลย
เอามังแตงแน่
อ๋อ
นี่เป็นแหละพี่น้อง
นี่ไปละมือเดียว
เดี๋ยวแค่เรานะคะ ตอนนี้อีเมลเลยเพีย
น้องจะกินล้าเรื่องยามกินก็แหละบอกตามตรง
เมเนาะไอ้เบียเอาแบบยมอ่ะ
อืมก็แหละบอกตามตรงว่าเขาของน้ำนำมาทานได้นะของแท้เลยห้ามกินนะกินเพราะขึ้นหอด
แดด
ถ้าทองพอดีถือว่าสุดยอดยกโปะเลยอืม
กับใบมะยม
กินกับ
แกมันยังแสบ
ใบมันยุ่มเข้ากันพี่น้อง
ดีไหมคือบ่มา
อิ่มละอิ่มหมักแตง
พี่น้องกินอิ่มแล้วก็พากันขยุกขยายแล้วบัดนี้เฮ็ดเวียกเรือนไผเรือนมันเนาะสะแหลก็มาเรียบร้อยแล้วซุ่มแซวแมวโพง <laughs> ตำเมียงเด้อพี่น้อง กินตำเมียงยามแลงตำน่ะมีคุมื้อเนาะพี่น้องซุมสะแหลสิมักตำแบบยามแลงๆเนาะพี่น้องนึ่งข้าวแล้วหรือว่าใกล้สินึ่งข้าว <laughs> ตำก่อนเนาะซุมยามแลงกินกันหลายคนบางเทื่อก็กับสะอ่อนสองคนเนาะพี่น้องมักกินตำมีคุมื้ออยู่แล้วตำน่ะขาดบ่ได้ของมักเนาะโอเคเนาะพี่น้องบัดนี้นะสะแหลก็สิได้จบคลิปแล้วไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสะแหลเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสบายดี